สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราทีมงาน ECom School of Digital แบ่งปันไอเดียในการใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีช่วยโตธุรกิจแบบง่ายๆเอาไปใช้ได้เลย
เคล็ดลับง่ายๆ เช็คอีเมลเข้าออกผ่าน Admin Console ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เมย์นะคะเป็น Support Google Workspace นะคะของทีมงาน ECOM นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูวิธีนะคะ การดูอีเมลนะคะ การดูการรับส่งอีเมลนะคะ ผ่านAdmin Console เนาะว่าดูกันยังไงนะคะโอเค มันจะเป็นเคล็ดลับง่ายๆเลยนะคะ วันนี้ก็เราอยู่ที่หน้า Admin Console แล้วใช่ไหมคะ ให้เราไปที่ Show More ตรงนี้นะคะ ไปที่ Report ค่ะ แล้วก็จะมี Email Log Search ตรงนี้นะคะจะขึ้นมาแล้ว อันนี้นะคะจะดูได้ตั้งแต่มันจะมีให้เลือกนะคะ วันนี้นะคะ เมื่อวาน 7 วันนะคะ แล้วก็เป็นอันนี้คือเรา custom เอานะคะ แล้วก็คือเก่าที่สุดก็คือภายใน 30 วันนะคะ มันจะดูได้แค่นี้นะคะ ก็คือเวลาเราดูการรับส่งเมลผ่าน Admin Console เราจะดูได้นะคะ ว่ามีการรับส่งเมลอะไรบ้างนะคะเราจะลอง test กันว่า today นะคะ สมมติว่ามันจะให้เราดูว่า send จากใครหรือว่าเราจะดูจาก receive ก็ได้ค่ะว่า สมมติว่าดูจากอีเมลนี้นะคะ ผู้รับนะคะเป็น sale at ncom นะคะมีกด search เลยค่ะ <coughs> มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้มาให้นะคะ เป็น log แบบนี้ เห็นไหมคะอือฮึอันนี้ก็คือจะเป็นขึ้นของวันนี้นะคะ ที่เราได้รับนะคะทีนี้เราจะลองไปคลิกดูว่าเหมือนกับว่ามีข้อความอะไรได้บ้างเนี่ย มันจะคลิกเข้าไปดูได้นะคะสมมติเป็นโค้ดอันนี้น่าจะเป็น send แล้วล่ะ อันนี้จะเป็นของ Shopee เนาะเดี๋ยวเรามาดูกัน มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะดูได้แค่นี้นะคะเวลา log search แล้วเราหา log search อันนี้ log search ที่หาได้เนี่ย คือหมายถึงว่าเราจะมาหาตรงนี้เพื่ออะไร ในกรณีที่สมมติว่าอีเมลมันไม่เข้าอะค่ะ เราสามารถมาดูตรงนี้ได้ว่าจริงๆ แล้วอีเมลมันเข้าระบบตรงนี้หรือเปล่า เพราะบางทีมันเข้าระบบนี้แต่มันเข้า inbox ใช่ไหมคะ เราสามารถแจ้งให้ Google เนี่ยเขาตรวจสอบได้ว่าเกิดจากอะไรนะคะ เราก็คือเวลาเขาตรวจสอบเนี่ยเขาก็จะมาตรวจสอบตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็จะให้เราดูว่า subject ตรงนี้คือตรงไหนแล้วคือเขาต้องการ message ID ตรงนี้ค่ะ ในการที่เขาจะไปตรวจสอบว่าข้อความที่มันหายไปตรงเนี้ยไอ้ message detail ตรงเนี้ย message ID ตรงเนี้ยมันมีการส่งหรือว่า ล่าช้า หรือว่าที่ไม่เข้านี่คือส่งล่าช้า หรือว่าเอ๊ะมันหายไปไหนอย่างนี้นะคะ เขาก็จะตรวจสอบให้ได้ เพราะว่าเวลาที่ติดต่อ Google นะเขาจะขอตรวจสอบว่าขอ message ID หน่อยค่ะ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ เป็น message ID รหัสนี้เลย โอเค ตามนี้นะคะ ก็ง่ายๆนะคะ วิธีการดู log search อีเมลเนาะวันนี้ก็มาสั้นๆ ง่าย ๆเลยนะคะ มันสามารถดูได้ทั้ง receive เข้ามาด้วยนะคะ เดี๋ยวเมย์จะเข้า report ให้ดู หมายถึงว่าหาผู้รับก็ได้อย่างเช่นแบบว่าลูกค้าแจ้งว่า เหมือนอีเมลเนี้ย มันไม่เข้าเลยเดี๋ยวเมย์เข้า log search ใหม่นะ อีเมลเนี้ยไม่เข้าเลย สมมุติว่าลูกค้าแจ้งมาว่าหรือเป็นหัวข้อก็ได้ว่าขอราคานะคะ สมมติว่าเราอยากจะเช็คว่าวันนี้มีคนเนี่ยส่งขอใบเสนอราคามาทั้งหมดกี่อีเมล เราก็ search ได้นะคะสมมติว่าเป็นของเอา yesterday เมื่อวานละกัน มันหาได้ทั้งเป็น subject ก็ได้นะคะ คือมันจะ search keyword อันนี้ไม่มีเลย keyword ไม่มีเลยอ่าฮะ ขอใบเสนอราคาไม่มีเลย เราก็พิมพ์คำว่าใบเสนอราคา โอเค เป็น7วันก็ได้ค่ะ ลอง search นี่ขึ้นมาเลยเห็นไหมคะ มันจะขึ้นsearch ตาม keyword ก็ได้นะคะ อันนี้เราจะเช็คได้ว่า7วันที่ผ่านมามีการขอใบเสนอราคามาทั้งหมดกี่อีเมลนะ อันนี้คือ นี่ค่ะ มันก็จะ search จาก keyword ของ subject ก็ได้ค่ะ หรือว่าเรา search จากผู้ส่งอย่างเช่นส่งที่เซลล์อยากรู้ว่าเซลล์ส่งไปที่ไหนบ้างเงี้ยค่ะ sales income อ่ะ search ภายใน7วัน ส่งที่ไหนบ้างอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมมันก็จะขึ้นหมดเลยว่าเนี่ย reply RE คือการ reply กลับนะคะ อันนี้คือการส่งปกติ โอเค มันจะมีหัวข้อไว้เห็นไหมคะ ตามนี้เลยเห็นไหมมันก็จะดู log mail ตรงนี้ได้นะคะ แต่มันจะดู detail mail เยอะไม่ได้นะ มันจะดูได้แค่หัวข้อ ตรง log mail ตรงนี้ว่ามีอะไรรับส่งรับเข้า แต่ถ้าเกิดว่าอยากรู้ทั้งอีเมลเลยแนะนำให้เป็นการ forward ข้างหลังของแอดมินนะ ซึ่งเดี๋ยวตอนต่อไปเนี่ยเมย์จะมาแนะนำการเป็นการ auto forward นะคะ โดยตั้งค่าที่ Admin Console นะ ไม่ได้ตั้งค่าที่ตัว Gmail นะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง ก็วันนี้นะคะ ส่วนเรื่องการค้นหาการรับส่งอีเมลนะคะในเครื่องมือ Email Log Search เนี่ยก็ง่ายๆแบบนี้นะคะ หาไม่ยาก สามารถดาวน์โหลดได้นะคะ ตรงนี้เราสามารถดาวน์โหลดออกไปได้ด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่ามีข้อสงสัยหรือว่าในการใช้งานนะคะ ของ Google Workspace ก็สามารถติดต่อพวกเราทีมงาน ECOM นะคะ ตามที่อยู่การติดต่อด้านล่างใต้ลิงก์นี้ใต้คลิปนี้นะคะ ที่เราจะวางไว้ให้นะคะ สามารถสอบถามได้ ทางเรายินดีให้คำปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ